นี่เป็น มูลคันธกุฏิ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกุฏมหานครราชคฤห์เป็นเมืองประดิษฐานพุทธศาสนา เมืองภูผาคิชกูฏเมืองบุตรข้าพ่อเมืองมอเทวดา เมืองมหาเศรษฐีเมืองปัญจคีรีนครเมืองสอนธรรมวันมาฆะเมืองพระบรมสารีริกธาตุเมืองมหาราชลือชาเมืองม้าขืนขมเมืองขนมคาชา เมืองสังขายนาครั้งแรกเมืองแขกแบ่งชนชั้นเมืองเวรุวันวัดป่าเมืองคนเป็นดูคนตาย ซึ่งเป็นเมืองสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มา ประดิษฐานพุทธศาสนา แล้วก็เขาคิชกูฏนี้ก็เป็นสถานที่มาพักผ่อนอาศัย พุทธองค์ไม่ได้จำพรรษาบนยอดเขาคิชกูฏแต่ก็มาพักมาอาศัยมาเข้าสมาบัติพักผ่อน พระวรกายและก็ยังเป็นที่สำเร็จอรหันต์ของพระสารีบุตร แล้วก็เป็นที่มีพระโมคคัลลานะท่านก็มาอาศัยเป็นถ้ำอาศัยของพระโมคคัลลานะแล้วก็ที่ถ้ำสุกรคาตา สถานที่สำเร็จอรหันต์ของพระสารีบุตรและก็เป็นที่บัญญัติพระวินัยพระฤาษี ด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้นำคาถาอาตานาปิยสูตรหรือว่าวิปัสสิทธิ์ มาให้แก่ พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ได้สาธยายบทจะทำให้ ไม่มีพวกยักษ์พวกครุฑพวกมารพวกสัตว์ทั้งหลายได้ทำลายภิกษุสงฆ์นะครับ เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้เพราะว่า มียักษ์ว่า นันทยักษ์ที่ได้ เอากระบองตีศีรษะของพระสารีบุตรที่ตอนท่านเข้าสมาบัติอยู่บนเขาคิชกูฏแห่งนี้แต่ว่าก็ด้วย ท่านเข้าสมาบัติก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่ว่ายักษ์ก็ถูกแผ่นดินถูกนะครับดังนั้น ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าววิรุณท้าววิรูปักษ์วิรุณหก แล้วก็อมตรสจึงได้เห็นว่าภิกษุสงฆ์นั้นตกอยู่ในอันตรายแก่พวกยักษ์พวกครุฑพวก กึ่งคนกึ่งมนุษย์หรือว่าพวก สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายพวกงูพวกอะไร ที่จะมาทำลาย ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายหรือว่าพุทธเจ้า จึงได้นำ บทคาถานี้มาให้ฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่ในต่างถิ่นหรือว่าอยู่ในป่าในเขาก็ให้สวด บทอาตานาปิยสูตรหรือว่าวิปัสสิทธิ์ก็จะทำให้เรานั้น ปลอดภัยจากพวกยักษ์พวกครุฑต่างๆได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ บรรยากาศบนยอดเขาคิชกูฏนี้พุทธเจ้าก็อยู่อย่างสบายเพราะว่าการที่คนหรือว่าเป็นผู้หมดกิเลสหรือว่าผู้ที่ เข้าสมาบัติ หรือว่าผู้ที่ไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งใด มันก็เลยทำให้ชีวิตหรือว่าการไม่ดิ้นรนไม่ติดในบ่วงแห่งกิเลส ก็ทำให้สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุข ฉะนั้นบนยอดเขาคิชกุฏมหานครที่เรามองเห็นนี้ อันนี้ก็ได้เห็นว่าเป็นอยู่บนยอดสูงครับ ซึ่งขึ้นมาก็ประมาณ 1 กิโลประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นไปก็เดินไปสบาย ทุกวันนี้เขาก็พัฒนาขึ้นดีขึ้น แล้วก็เดินทางได้สะดวกสบาย อันนั้นก็ถือว่าเราได้ไปสัมผัสรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมตามธรรมะที่พระองค์ได้แสดงให้เราก็คือไม่กระทำบาปโดยประการทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตใจของตนให้ผ่องใส อันนี้คือเป็นหลักการหรือว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาให้เราได้ปฏิบัติ การที่เราไม่ทำกุศล ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รักษาศีลในศีลปาติโมกข์ นี้ก็จะทำให้เรานั้นอยู่ที่ใดก็มีแต่ความสุข ในชีวิตปัจจุบันก็มีความสุข หลังชีวิตหลังความตายก็มีความสุข ยิ่งเรามีสติปัญญานำพาจิตใจหรือว่านำพาให้รู้แจ้งเห็นจริง รู้ยิ่งเห็นตามธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เรายิ่งจะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร อันนี้คือเป้าหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป้าหมายของพุทธศาสนาคือมีพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา ดังนั้นเรามีบุญวาสนาก็พยายามรีบเร่งให้ทานรักษาศีล ทำคุณงามความดี อย่าให้รอคนอื่นทำให้ เราก็จะได้เป็นผู้ได้รับหรือว่าเกิดในถึงบุญบารมียังไม่ได้พ้นไปก็ยัง